บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือคนละครึ่งเอาไว้ คนละครึ่ง1 เดือนมาถึงมือพ่อแม่พี่น้องเปิดบัญชีไว้กันแล้วกันปฏิบัติราชการแล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่ตอนนี้เราก็ทำเตรียมไว้หมดแล้วรอเข้าไปทำงานอย่างเป็นทางการ
นายกอนุทินชาญวีรกุลค่ะคุณผู้ชมยืนยันกลับมาแน่นอนโครงการคนละครึ่งและพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินผ่านโครงการคนละครึ่งค่ะและในส่วนของทางกระทรวงการคลังยืนยันระบบพร้อมงบพร้อมสามารถดำเนินการได้ทันทีวันนี้นะคะท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลลงพื้นที่และยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเลยค่ะจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินอย่างแน่นอนผ่านโครงการคนละครึ่งนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากท่านอนุทินชาญวีรกุลกันก่อนเลยค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือคนละครึ่งเอาไว้ คนละครึ่ง1 เดือนมาถึงมือพ่อแม่พี่น้องเปิดบัญชีไว้กันแล้วกันปฏิบัติราชการแล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่ตอนนี้เราก็ทำเตรียมไว้หมดแล้วรอเข้าไปทำงานอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นเป็นนโยบายนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้รัฐบาลที่มีเวลาไม่ยาวนานนักนะครับก็จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเราจะต้องแก้ไขซึ่งเราได้บอกแล้วเมื่อกี้ปัญหาเรื่องของพืชผลทางการเกษตรนะครับก็ นี่แบบธรรมชาติราคามันขึ้นแล้วก็คือไม่มีของนอกเข้ามาปัญหายาเสพติดไม่ต้องห่วงพวกผมพวกตำรวจนะครับที่จะไปดูมหาดไทยดูความมั่นคงก็จะเร่งปราบปรามยาเสพติดปัญหายาเสพติดให้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจนะครับ คนละครึ่งใครเสียภาษีก็ได้ เพิ่มมากหน่อยเป็น 60-40 นะครับแต่คนที่ไม่อยู่ในระบบภาษีก็ยังได้คนละครึ่งเหมือนเดิมพี่น้องจะได้มี สิ่งที่ไปทำให้เศรษฐกิจของเรากระตุ้นกันอุดหนุนกันเองดูแลกันเองเศรษฐกิจมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโครงการคนละครึ่งกำลังจะกลับมาในเวลาอีกไม่เกิน1 เดือนนี้นะคะคุณผู้ชมและหลังจากที่ทางรัฐบาลเข้าแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะแล้วก็เข้ามาบริหารประเทศประชาชนก็จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่งอีกครั้งหนึ่งเม็ดเงินจากภาครัฐบาลสู่ประชาชนหมุนเวียนสู่ร้านค้าและก็ตลาดท้องถิ่นในชุมชนช่วยให้เศรษฐกิจฐานรากนะคะคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่งสร้างรายได้สร้างแรงจูงใจในระบบเศรษฐกิจโดยภาพรวมค่ะและทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะซึ่งหลายคนก็รอลุ้นนะคะกระแสมาแรงมากในขณะนี้ก็คือโครงการคนละครึ่งเหมือนกับที่ท่านนายกอนุทินยืนยันก่อนหน้านี้ว่า การใช้จ่ายการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการได้รับความนิยมอย่างมากผ่านโครงการคนละครึ่งไม่เกิน1เดือนนี้จะกลับมาอย่างแน่นอนหลังจากที่เข้ามาบริหารประเทศซึ่งนายกอนุทินชาญวีรกูลยืนยันนะคะว่านโยบายหลักนะคะที่ทางรัฐบาลจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นค่ะและจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยผ่านโครงการคนละครึ่งปัญหาเกษตรกรปัญหาแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วยในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะคะผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิในการเติมเงินก่อนอยู่ที่700บาทรวมจ่ายกับของเดิมเป็น 1,000 บาทและกลุ่มถัดไปก็คือพี่น้องประชาชนกลุ่มทั่วไปและอยู่ในส่วนของกลุ่มภาคประชาชนค่ะจะได้รับอยู่ที่ 1,200 บาทส่วนค่าใช้จ่ายต่อวันนะคะคุณผู้ชมใช้อย่างไรใช้แบบไหนเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรวันละ150วันละ200บาทนะคะจะเป็นอย่างไรรอรายละเอียดจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะอนุทินชาญวีรกูลยืนยันว่ามาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจการใช้จ่ายหมุนเวียนในชุมชนร้านค้าและเศรษฐกิจฐานรากภูมิใจไทยพูดได้ทำได้และจะเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่งอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นอกจากท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลจะมีความชัดเจนในเรื่องของโครงการคนละครึ่งแล้วไปดูความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังกันบ้างค่ะปลัดกระทรวงการคลังยืนยันงบพร้อมเงินพร้อมและระบบพร้อมแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมรอให้ทางรัฐบาลสั่งการเท่านั้นเดินหน้าโครงการคนละครึ่งได้ทันทีติดตามกันเลยค่ะ
ในเชิงระบบมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาระบบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ผมลองเช็คเร็วๆก็คือ วันนี้อาจจะต้องมีส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้านะครับ คนคิดว่าไม่จำเป็นว่าคนเคยใช้อยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ลบ แอปพลิเคชันอันนี้ไปก็ยังใช้ต่อได้ เพราะมันได้ผ่านการยืนยันตัวตนอะไรไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าทางเทคนิคไม่มีปัญหาพร้อมดำเนินการนะครับ
ในส่วนของเรื่องงบประมาณอะ
งบประมาณแล้วก็มีงบอยู่ถ้างบ68ผมไม่แน่ใจว่าโครงการนี้กว่าจะเริ่มก็ถ้าเริ่ม1 ตุลาใช้งบ69ได้นะครับส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
25,000 ล้าน อันนี้มีแน่นอนนะครับ
อืม
ใช้ได้เลยตรงตามวัตถุประสงค์
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดจะมากกว่านี้ก็สามารถโยกงบในงบของงบกลางก็ปรับรายการกันได้ นะครับก็ไม่
เราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายขนาดประมาณไหนครับ
เดี๋ยวผมต้องรอรายละเอียดให้รัฐบาลบอกก่อนนะครับ
อืม
แต่เราพูดในเรื่องของเทคนิคว่าระบบพร้อมนะครับ ที่จะดำเนินการเงินงบประมาณมี
อืม
นะครับ ก็พร้อมดำเนินการ
ค่ะคือ มันเป็นโครงการที่ประชาชนเรียกร้องมากเลยมองว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้น GDP ได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการครับว่าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยสักเท่าไหร่แล้วก็ให้ใช้ เท่าไหร่ต่อวันอะไรก็ต้องดูรายละเอียดก่อนยังเร็วไปที่จะประเมินนะครับ
อืม
แต่ว่า ก็ยืนยันครับว่าพร้อมที่จะดำเนินการ
คนละครึ่งแบบ50-50ยังใช้ยังฟังก์ชันกับเศรษฐกิจนี้หรือว่า60-40หรือว่า70-30ยังไง
ทางที่ขึ้นอยู่
ดีอะค่ะ
รายละเอียด
กับนโยบายรัฐบาลเลยครับทางเทคนิคทำ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ